Get ready with me กันครับ วันนี้โจจะมาสอนทำผมง่ายๆสไตล์สายฝอด้วยลอนกระจกยกระดับความปังกันครับ
ด้วย
ซึ่งลุคที่โจตั้งใจจะทำวันนี้จะประมาณนี้เลย
ก็
คือจะเป็นลุคสายฝอที่ใช้ลอนแกนเล็กเบอร์ ยี่สิบหก ครับ ก็จะได้ลุคที่ฟูๆหน่อยแต่ดูสุขภาพดี เป็นลอนเงาเด้งดูธรรมชาติซึ่งโจเลือกใช้รุ่น
ครับ
Curl Pro เอส อาร์ แกน ยี่สิบหก เป็นของยี่ห้อ Create Ion ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์เครื่องม้วนผมที่ขายดีมากจากญี่ปุ่นครับเริ่มต้นม้วนผมกันเลย
มา
ให้เพื่อนๆแบ่งผมเป็น สอง ชั้น ชั้นบนเหนือหูขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นม้วนจากผมชั้นล่าง ให้วางแกนไว้ด้านหลังช่อผมแบบในคลิปนี้เลย หมุนข้อมือม้วนหนึ่งรอบแล้วค้างไว้ หลังจากนั้น twist แกนม้วนออกจากช่อผม แล้วหักข้อมือม้วนผมอีกหนึ่งรอบครับ
หือ
ตรงปลายผม twist แกนผมออก แล้วรูดเป็นปลายตรงได้เลยสำหรับลุคสายฝอ เราจะไม่ม้วนผมตรงปลายนะครับ โจจะไม่แบ่งช่อผมหนามากครับ การแบ่งช่อผมม้วนทีละน้อยๆ จะทำให้ผมเรามี
จะ
texture มากยิ่งขึ้นครับ ลอนผมที่ได้จะเด้งแล้วก็เงาแบบนี้เลยทุกคนต้องบอกเลยว่าตัวเครื่องม้วนสวยมาก
และ
ตัวแกนเป็นแกนไทเทเนียมขนาด ยี่สิบหก ครับ จับถนัดมือใช้งานง่ายมากๆทุกคน แล้วเครื่องคือร้อนเร็วมากทันใจสุดๆ ตัวเครื่องเขาสามารถปรับอุณหภูมิความร้อนได้ถึง สิบ ระดับเลยเองใช้ระดับสูงสุดเลยครับ
โจ
อยู่ที่ สองร้อยสิบ องศาได้ลอนผมที่แน่นและเด้งแบบนี้เลยสำหรับการม้วนผมช่อหน้า
จะ ส
โจจะทำ curve สูงนิดนึงครับ ก็จะเริ่มหักข้อมือม้วนแกนประมาณช่วงหางคิ้ว ส่วนการม้วนช่อถัดไปใช้วิธีการม้วนเหมือนชั้นล่างเลยครับ
ใช้
ม้วนผมให้ได้หนึ่งรอบแล้วค้างไว้ หลังจากนั้น twist แกนม้วนผมออก แล้วค่อยม้วนผมข้อถัดไป ส่วนตรงปลายก็รูดแกนตรงได้เลยครับ ม้วนแบบเดียวกันทั้งหัวก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย เราไปสางลอนดูกันครับว่าจะสวยฉ่ำแค่ไหน นี่เลยทุกคน ถ้าใครอยากได้ลอนผมที่เงาเด้งสุขภาพดี
เด้ง
โจขอบอกเลยว่าเราต้องเลือกใช้เครื่องม้วนผมที่ดีด้วยนะครับ Create Ion ตอบโจทย์มาก สังเกตได้เลยว่าผมเงาลอนเด้งแบบฉ่ำสุด และต้องบอกเลยว่าเทรนด์ความเงาฉ่ำวาวไม่ได้มีแค่งานผิวนะครับ งานผมก็เสกให้เงาดั่งกระจกได้เหมือนกันใครๆก็สามารถทำได้เองที่บ้านเลยครับ
ใคร
โจสั่งออนไลน์ผ่าน ไลน์ แอท create ion underscore th มาครับ ทุกคนไปตามกันได้เลย